คุณเคยมีสิ่งของหรือวัตถุที่อยู่ด้วยกันเกือบตลอดเวลา จนมันกลายเป็นดั่งเพื่อนคนหนึ่งแบบผมไหม เจ้ากระป๋องคันนี้แหละครับ ที่ผมเรียกมันว่าคุณลุง ทั้งๆที่อายุเราก็ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ แต่เวลาที่ได้เรียกแล้วมันรู้สึกอบอุ่นดี ก็เลยเรียกมันมาตลอดเลย ส่วนพ่อหนุ่มผมยาวแต่สายตาสั้น แล้วก็ไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่คนนั้น ก็คือผมเอง นับตั้งแต่เรียนจบมหาลัยมา เราทั้งคู่ก็แทบจะไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเลย วันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดยาวสามวัน เราก็เลยตกลงกันว่าจะไปเที่ยวด้วยกันล่ะ และก็เป็นธรรมดาที่เมื่อถึงเวลาไปเที่ยวทีไร ก็จะตื่นก่อนนาฬิกาปลุกทุกที ซึ่งมันแตกต่างจากวันไปทำงานมากเลย และการเดินทางครั้งนี้ก็ยังคงเป็นการเดินทางเพียงลำพังเช่นเคย โดยมีจุดมุ่งหมายคือจังหวัดราชบุรี
เอาเก้าห้าเต็มถังครับ
เมื่อได้มานั่งอยู่หลังพวงมาลัยแบบนี้แล้ว ภาพเก่าๆที่เคยผ่านมาในช่วงเวลาที่ได้ขับรถไปเที่ยวนั้น เมื่อมองไปที่กระจกหลังหรือมองไปด้านหน้าก็จะเต็มไปด้วยรถของเพื่อนๆและพี่ๆ ที่เรานั้นเรียกตัวเองกันว่า Baby Story ประมาณว่าเรื่องราวของเด็กๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่สนุกและน่าคิดถึงมากๆเลย แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปไม่ว่าใครๆก็ย่อมมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่างกัน รวมถึงเส้นทางด้วย แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป ก็คงจะเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เมื่อได้มองย้อนกลับไปทีไร ก็ยังคงทำให้ผมยิ้มและหัวเราะเบาๆอยู่คนเดียวได้เสมอ กลับมาที่ปัจจุบันของเรา หลังจากที่ขับรถมาเรื่อยๆ ผมก็มาถึงยังวัดหุบผาสวรรค์ นี่เป็นครั้งแรกสำหรับผมเลยที่มาวัดเพียงคนเดียวครั้งแรก เพราะตัวผมเองนั้นนับถือศาสนาอิสลาม วัดจึงเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยจะอยู่ในจุดหมายปลายทางของผมเท่าไหร่ เมื่อมาถึงก็จะพบกับเจ้าลิงน้อยที่มารอรับอาหารเช้าจากพระและศิษย์วัด ทำเอาผมไม่กล้าขยับไปไหนอยู่พักใหญ่เลย แต่จุดหมายของผมจริงๆคือยอดเขาที่ตั้งเป็นดั่งแบ็คกราวด์ให้กับวัดแห่งนี้ ในอดีตเขาลูกนี้นั้นเคยถูกเรียกว่าอาณาจักรหุบผาสวรรค์ และค่อนข้างมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมาก แต่ก็มีเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้ ผมเลยไม่ขอพูดถึงละกัน แต่ถ้าหากอยากทราบถึงประวัติของสถานที่แห่งนี้ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่นี่เลย หุบผาสวรรค์นั้นจะมีศาสนสถานที่ถูกสร้างขึ้นอยู่บนยอดเขา เพื่อให้ผู้ที่มีความศรัทธานั้นได้ขึ้นมาสักการะและบูชา โดยจะแบ่งออกเป็นหลายจุด ให้เรานั้นสามารถเดินเป็นวงกลม และสถานที่แรกที่ผมขึ้นมานั้นก็คือจุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสันติเจดีย์ เมื่อเรามองออกไปก็จะสามารถมองเห็นวิวได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย และสถานที่ต่อไปก็คือองค์พระยืน ซึ่งตัวผมเองนั้นนับถือศาสนาอิสลาม ผมเลยคิดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการมาเที่ยวในสถานที่แบบนี้ แต่มีคนเคยบอกกับผมว่าชีวิตของเรานั้นคือการเดินทางที่ต้องเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ละวันที่เราก้าวไปบนเส้นทางที่เราเลือกที่จะเดิน และเลือกที่จะเป็นโดยไม่มีใครรู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร คงไม่มีใครอยากให้มันผิดพลาด มีแต่อยากให้มันสวยงามไปในแบบที่เราคิด บางวันเราก้าวเดินอย่างรวดเร็วจนแทบจะวิ่งด้วยความเชื่อมั่น บางวันดวงใจดวงเดิมของเราก็กลับฝ่อ ไม่เข้าใจกับหลายๆสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ บางวันเราก็เดินช้าลง เพื่อทบทวนและหยุดชื่นชมทิวทัศน์ข้างทาง หรือสงสัยว่าเรากำลังหลงทางอยู่หรือเปล่า แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้เจอกับทางออก เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ลองไปในที่ที่ไม่เคยไป เช่นเดียวกับการเดินทางมาเที่ยววัดของผมในครั้งนี้ และเมื่อลงมาจากหุบผาสวรรค์แล้ว ผมก็ออกเดินทางต่อเพื่อไปหาที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ แต่การเดินทางโดยไม่เตรียมตัวหรือวางแผนของผม ก็ทำเอาเกือบไม่มีที่สำหรับปักเต็นท์ เพราะด้วยช่วงนี้เป็นวันหยุดที่พักส่วนใหญ่ก็จะเต็มทั้งหมด ผมเลยต้องขับรถวนไปวนมา โดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ตนเองนั้นอยู่ที่ไหน นอกจากจังหวัดราชบุรี และเพลินลมชมดาวรีสอร์ทก็คือหนึ่งในไม่กี่ที่ที่ยังว่างอยู่ เลยยังพอมีที่ให้สำหรับเด็กน้อยหัดเที่ยวแบบผมได้อาศัยนอน เพื่อผ่านค่ำคืนนี้ไป และไม่นานรถที่เข้ามาพักที่เดียวกับผม ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ ที่คนขับนั้นคือเพื่อนในสมัยเรียนปวช ที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปี แต่การเดินทางในครั้งนี้ได้ทำให้เรามาพบกันอย่างไม่ได้นัดหมาย ค่ำคืนนี้จึงกลายเป็นค่ำคืนแห่งการสนทนาถึงเรื่องราวในสมัยเรียน และประสบการณ์ในการเดินทางของแต่ละคนที่ได้เคยผ่านมาเช้าวันที่สองของการเดินทาง นี่คงเป็นเช้าแรกของการเดินทางที่ผมตื่นสายที่สุดนับตั้งแต่ออกเดินทางมา และสิ่งแรกหลังจากการทำกิจวัตรประจำวัน ก็คงจะเป็นการตรวจเช็คความพร้อมของคุณลุง รวมถึงการทำความสะอาด เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางในระยะทางที่เหลืออยู่ และเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ถึงเวลาของการออกเดินทางต่อ เพื่อไปยังจุดหมายสุดท้ายของทริปนี้ ก็คือแกรนด์แคนยอนราชบุรี